สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ศรัณย์ ไพบูลย์ศิลป์นะครับ เป็นกุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาร์ลอสนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดกันถึงเรื่องเชื้อไวรัสตัวหนึ่งที่ได้รับการพูดถึงบ่อยๆในขณะนี้นะครับนั่นคือเชื้อไวรัส RSV นะครับไวรัส RSV เนี่ยย่อมาจาก Respiratory syncytial virus นะครับเป็นไวรัสในกลุ่มทางเดินหายใจตัวหนึ่งซึ่งระบาดมากในช่วงหน้าฝนนะครับไวรัสตัวนี้มีความสำคัญยังไงก็คือไวรัสตัวนี้เนี่ยสามารถติดได้ง่ายในกลุ่มเด็กที่ไปโรงเรียนและเด็กเล็กๆนะครับและเมื่อติดแล้วเนี่ยทำให้เกิดอาการรุนแรงได้ในเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยงทั้งหลายนะครับเชื้อนี้มักจะระบาดมากในช่วงหน้าฝนนะครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกหลานไปโรงเรียนช่วงนี้อาจจะต้องระวังตัวนะครับ เนื่องจากเป็นเชื้อไวรัสในกลุ่มไข้หวัดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการติดก็คือติดได้เหมือนไข้หวัดนะครับ ก็คือการไอจามรบกัน การสัมผัสกับเสมหะ การสัมผัสกับน้ำมูกแล้วนำมาเข้าปากเข้าจมูกนะครับ สิ่งของที่มีเชื้อติดอยู่ก็สามารถทำให้เด็กติดเชื้อต่อได้เช่นกัน ถ้าเกิดเด็กไปจับแล้วนำมาขยี้ตาเข้าปากเข้าจมูก เชื้อนี้สามารถแพร่ระบาดได้ง่ายนะครับ ส่วนใหญ่ระยะฟักตัวเนี่ยอยู่ในช่วง สามถึงห้า วันนะครับ แล้วก็สามารถมีอาการได้ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ เวลามีการติดเชื้อเนี่ยอาการก็จะเหมือนอาการของกลุ่มไข้หวัดนะครับ ก็คือก็มักจะมีอาการไข้ มีไอจามน้ำมูกเจ็บคอได้นะครับ ในกรณีที่เป็นเด็กเล็กๆที่เป็นกลุ่มเสี่ยง หรือว่าเด็กที่มีอายุน้อยๆเนี่ยอาจจะมีอาการรุนแรงได้ ในเด็กที่มีการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่างเนี่ยก็จะมีอาการไอเยอะหอบเหนื่อยที่หมอบอกได้นะครับ แล้วก็พวกนี้เนี่ยในเด็กที่เป็นอาการมากๆเนี่ยอาจจะมีอาการหอบเหนื่อยมากถึงขั้นต้องลง ไอ ซี ยู หรือว่าต้องนอนพักรักษาตัวโรงพยาบาลเป็นเวลานานได้ อาการส่วนใหญ่ก็คืออยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยไวรัส RSV เนี่ยเราก็จะวินิจฉัยจากความชุกของโรคนะครับ ก็คือถ้าเด็กมีอาการไข้หวัด หรือมีอาการไอเยอะผิดปกตินะครับ ร่วมกับช่วงที่มีการระบาดของโรคเยอะๆ เช่นช่วงหน้าฝน มีประวัติคนที่โรงเรียน หรือว่าคนที่บ้านเป็นเป็นเชื้อไวรัสกลุ่มนี้เนี่ยก็มีโอกาสในการติดสูงนะครับ เราก็จะนึกถึงเชื้อกลุ่มนี้มากขึ้น ในการวินิจฉัยยืนยันว่าเป็นเชื้อกลุ่มนี้หรือเปล่าเนี่ยเราก็จะทำการในการตรวจป้ายจมูกนะครับ เพื่อเป็นการดูว่ามีเชื้อไวรัส RSV ในโพรงจมูกหรือไม่นะครับ ถ้าพบเชื้อก็ก็มีโอกาสก็จะสันนิษฐานว่าเป็นเชื้อในการติดเชื้อในกลุ่มนี้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยการเจาะเลือดเนี่ยจะไม่ได้เป็นการยืนยันว่ามีการติดเชื้อในกลุ่มนี้นะครับ โดยทั่วไปเนี่ยการรักษาของการติดเชื้อไวรัส RSV เนี่ยจะเป็นการรักษาตามอาการนะครับ เนื่องจากว่าเชื้อตัวนี้ไม่มียาต้านไวรัสโดยเฉพาะนะครับ อาการเนี่ยเราก็จะรักษาตามอาการที่เด็กเป็นนะครับ เช่นถ้าเด็กมีอาการไข้สูงเราก็จะให้ยาลดไข้เช็ดตัว ถ้าเด็กมีอาการซึมเพลียกินไม่ได้ก็จะมีการให้น้ำเกลือนะครับ ส่วนใหญ่ในเด็กที่มีอาการเยอะก็จะมีอาการไอมาก มีอาการหอบเหนื่อยได้ พวกนี้เราก็จะรักษาด้วยการพ่นยานะครับ มีการดูดน้ำมูกล้างล้างจมูก ดูดเสมหะเพื่อช่วยเคลียร์เสมหะออกจากปอดและหลอดลมของคนไข้นะครับ กลุ่มที่ต้องระวังในการติดเชื้อเนี่ยคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มเด็กที่มีความเปราะบางเป็นพิเศษนะครับ เช่นเด็กที่มีโรคปอดโรคหัวใจนะครับ เด็กที่มีปัญหาเรื่องภูมิคุ้มกันต่ำนะครับ เด็กที่เกิดก่อนกำหนดต้องระวังนะครับ โดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่าหนึ่งปีเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงต้องระวังนะครับ การป้องกันที่ดีที่สุดของ RSV คือการดูแลเรื่องความสะอาดนะครับ การใส่หน้ากากเวลาที่มีเด็กไม่สบาย การงดไปที่ชุมชนเวลาที่มีการระบาดเยอะๆนะครับ การล้างมือก็เป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันการติดเชื้อนะครับ เพื่อลดปริมาณเชื้อที่จะแพร่ระบาดในคนอื่นนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยถ้าเด็กถ้าบุตรหลานของท่านนะครับ มีอาการไม่สบาย มีอาการไข้หวัด มีอาการไอน้ำมูกเนี่ยแนะนำว่าให้หยุดเรียนไปก่อนนะครับ อย่าเพิ่งพาไปโรงเรียนเพราะว่าจะเป็นการเสี่ยงที่จะนำเชื้อให้สู่คนอื่นได้นะครับ ในกรณีที่ในบ้านของท่านนะครับ มีกลุ่มเด็กที่เป็นกลุ่มเด็กที่มีความเปราะบางต่อการติดเชื้อเนี่ยแนะนำว่าถ้าเกิดมีใครไม่สบายอาจจะต้องแยกออกจากกันนะครับ เพราะว่าเด็กที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยถ้าติดเชื้อไวรัสกลุ่มนี้อาจจะมีอาการรุนแรงได้มากนะครับ ในผู้ใหญ่นะครับที่ไม่สบายเนี่ยแนะนำว่าอาจจะต้องใส่แมสนะครับเวลาเข้าใกล้เด็กเพราะว่าผู้ใหญ่เองก็สามารถแพร่เชื้อให้เด็กได้เช่นกันถ้ารับเชื้อกลุ่มนี้มานะครับในการกอดหอมเด็กเนี่ยก็เป็นตัวทำให้เด็กติดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบุตรหลานของท่านเนี่ยมีอาการไม่สบายพยายามอย่าพาไปโรงเรียนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมีอาการไข้สูง มีอาการไออาการน้ำมูก หรืออาการที่ดูแล้วเด็กมีอาการเหนื่อยผิดปกติ แนะนำว่าให้พาบุตรหลานของท่านมาที่โรงพยาบาลเพื่อรับการประเมิน แล้วก็รับการรักษาโดยแพทย์นะครับ